สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับเรามารีวิวพัสดุจากจีนหนึ่งห่อนะครับผม นี่เลยนะครับ นะครับผม ก็อันนี้นะครับผมสั่งไปนานแล้วแหละนะครับประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับถึงจะได้ของเนาะเพิ่งจะมาถึงนะครับเจ็ดได้ประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ มันส่งมาจากจีนนะครับผมนะครับ นี่ เป็นเสื้อนะครับทุกคนเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบลายปักนะครับ งานปักนะครับงานปักนะแต่ว่า ไม่ใช่เป็นงานปักเป็นเป็นมือนะใช้เป็นแบบ เออเขาเขาใช้เครื่องปักเนาะแต่ว่าลายสวยไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่ครับเป็นแจ็คเก็ตแบบนี้ครับผม นะครับ จะเป็นแบรนด์ของ จี พี เอ็กซ์ นะครับ จี พี เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ หนึ่งพันสาม อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม แบรนด์ของเขานะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับผมสั่งไซส์ L มานะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลายปัก งานปักแบบนี้นะครับ นะครับผมก็จะมีแบบ มังกรนะครับมังกรเสือนะครับมังมังกรข้างบนนะครับเสืออยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็จะมีลวดลาย ดอกไม้อะไรนะครับของมันนะครับผมนะจะมีไฟ layer ไฟ นะครับ อ่านะครับ โดยรวมแล้วก็ สวยงามนะครับโอเคมากเลยนะครับผม นะครับ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบ หน้าหนาวก็ได้นะสำหรับแบบจะใส่หน้าหนาวก็ได้แบบ หรือว่าจะใส่หน้าร้อนก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะร้อนหน่อย <laughs> นะครับแต่ว่าใส่ ใส่ไปเดินห้างหรือว่าไปนู่นไปนี่โอเคเลยนะครับ ใส่ได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูครับ แกะป้ายออกกันนะครับก่อนอื่นมาลองใส่กันเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ เนื้อผ้า อย่างดีนะ เป็นแบบ ผ้ายางอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเลยนะครับผม จะมี กระเป๋าสองข้างนะครับผม ส่วนข้างในนะครับส่วนข้างในตรงนี้นะครับก็จะมีกระเป๋าอีก หนึ่งนะครับลึกเลยทีเดียวเนาะกระเป๋าสองข้างนี้ก็ ลึกอยู่เหมือนกันนะครับล้วงเข้าไปลึกๆเลยนะครับผมนะไม่ใช่แบบตื้นๆเนาะ นี่กระเป๋ากระเป๋าสองข้างเนาะแล้วก็มีข้างในหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็ใส่ พวกเหรียญได้นะครับตรงโลโก้นะ แล้วก็ตรงนี้กระเป๋าตรงนี้อีกหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ใส่ อะไรได้ ได้อยู่นะครับใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรได้ได้อยู่นะครับ <laughs> นะครับ ข้างนี้ ข้างนี้จะไม่มีอะไรนะครับจะมีข้างนี้เนาะ ก็โดยรวมก็โอเคมากเลยนะครับพอใจมากเลยนะครับ กับราคาเนาะหลักพัน พันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทนะครับเสื้อตัวนี้นะ เป็นงานแบบ ไม่ได้ปักมือแต่ด้วยเครื่องจักรเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมชอบลายมากเลยนะครับ เสือทั้งมังกรนะครับสีสันแบบ เนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเคมากเลยนะครับผม ก็ใส่ผมสั่งมา ที่เพื่อที่จะเอาใส่ไป นะครับช่วงหน้าฝนก็ใส่ไปข้างนอก หรือใส่ไปส่งของหรือว่าใส่ไปเที่ยวก็ได้นะครับผมนะจะใส่หน้าหนาวใส่หน้าฝนหน้าร้อนก็ได้หมดนะก็เท่ เท่ได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคก็ ใครที่สนใจเนาะใครที่สนใจเสื้อตัวนี้นะครับก็ ในเว็บ Lazada หรือว่าใน Shopee ก็มีนะครับก็ สามารถเข้ามาเข้าไป search หาสั่งซื้อกันได้เนาะมันมีหลายราคา มีหลายร้านแล้วก็หลายราคานะครับ ก็ตัวนี้ผมได้มาพันกว่าบาทเนาะก็สามารถเข้าไป หาซื้อกันได้นะครับผมนะมันจะมีหลายอย่างนะตัวที่แพงกว่านี้ก็มีนะสองสามพันก็มีนะครับผมแต่ว่างบน้อยนะครับได้มา ตัวนี้ก็คุ้มราคาแล้วนะครับผมว่านะครับผมนะเนื้อผ้าดีมากนะครับ เนื้อผ้าดีมากไม่ได้หนาขนาดนั้น แบบดูเหมือนอาจจะหนาๆแต่ว่ามันไม่หนานะครับมันบางๆเนาะ มันไม่ได้บางแล้วก็ไม่ได้หนา มันไม่ได้บางแล้วก็มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนา นะครับ ใส่โอเคมากนะครับผม โอเคก็สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับผมนะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย